โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรากลับมาดูกันต่อ คือตอนนี้นะครับ จะเห็นว่าเห็นไหม ราคาที่ผมบอกว่ามันจะ buy ขึ้นเนี่ยตอนนี้มันทะลุทะลวงขึ้นไปแล้ว ใช่ไหมถ้าเมื่อกี้เราซื้อตามความรู้สึกเป็นยังไงครับ ตอนนี้น่าจะติดลบไปเกือบสองร้อยแล้ว โอเคผมจะทำ step ของผมคือผมจะลากไอ้ pre order ตัวเนี้ยที่ผมเปิดไว้ sell stop ตัวเนี้ยขึ้นไปเรื่อยๆ โอเคขึ้นตามราคาไปเรื่อยๆนะ แต่อย่าใกล้มากนะถ้าใกล้มากเนี่ยมันจะตัดออเดอร์คุณได้ง่ายเพราะฉะนั้นอย่าเอาไปใกล้มากให้ควรห่างกันราวๆประมาณสัก สามสิบถึงห้าสิบ จุด เพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนเนาะ โอเคตอนนี้ก็ กำไรเนี่ยอยู่ที่เท่าเดิมอ่ะเพราะว่ากราฟมันมีการย่อตัวลงมามันจะต้อง ชนะราคาตรงนี้ไปก่อนเห็นเห็นราคาตรงนี้ไหมครับ นี่คือราคาสูงสุดณ ช่วงที่ผ่านมาก็คือ เก้าร้อยเก้าสิบห้า เก้าร้อยเก้าสิบห้า ถ้ามันสามารถทะลุ เก้าร้อยเก้าสิบห้า ไปได้เนี่ย คุณเตรียมมองไฮใหม่ได้เลย นะ ไฮใหม่ ของวันนี้ด้วยนะของวันนี้ทั้งวันไม่ใช่สิ โอ้ ของ เออของวันนี้แหละของวันนี้แล้วก็ ไปเช็คอีกไฮเดิมที่เก่ามากช่วงของวันจันทร์อีกทีหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะทะลุได้ไหมก่อนอันนี้เราต้องมาดู อ่ามีการย่อตัวนะมีการย่อตัวทีนี้สิ่งที่ผมจะทำเลยก็คือ ให้ขยับกราฟตัวนี้ถอยออกมาปุ๊บอ่า มันทะลึ่งนะมันทะลึ่งนะมันทะลึ่งนะ ทะลึ่งนะ มันจะลงมาแตะออเดอร์เราเพื่อให้ออเดอร์เราล็อกเว้ย พอล็อกเสร็จปุ๊บถ้ามันตีกลับไป มันจะกลายเป็น ติดลบ และออเดอร์นั้นจะไร้มูลค่าเพราะถ้าเราปิดเราก็เสียทุนตรงนั้นไปเนี่ยมันมันมันมึนมันมึนนะมันมึนนะ โอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะเอามารอตรงนี้เอามารอตรงนี้ก่อนผมไม่รู้ว่าทุกคนเห็นเมาส์ผมไหมนะผมไม่ได้อัดเมาส์ เพราะว่าผมไม่ได้อัดหน้าจอหรือว่าผมจะอัดหน้าจอดีวะ เอาช่างมัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราดูก่อนตอนนี้มีการ ขึ้นไปเช็คราคา เสร็จแล้วดิ่งมาจะมาแตะออเดอร์ผมนะ ฝันไปเถอะ นี่นะฮะก็จินตนาการเอาว่ามันมีอัลกอริทึมบางอย่างที่ จะเล่นเราอยู่ให้คิดเสมอว่า อย่าคิดว่าเราชนะกราฟได้ ทำไงไม่ให้แพ้เนี่ยทำไงไม่ให้แพ้หนีมันต่อต้านมันอย่าไปเปิดออเดอร์ให้มันลาก อย่างเงี้ยฮะนี่นี่นี่ดูดดูดดูดลงมาจะลงมาจะลงมาแตะออเดอร์นะ จะลงมาจะลงมา มาแน่ผมว่ามาแน่มาแน่มึนแน่แน่มึนแน่แน่กราฟเนี้ย ไปก่อนละไปก่อนละผมดึงออเดอร์ลงมาเรื่อยๆเพื่อให้กราฟติดลบได้ เห็นไหม ผมดึงมามันจะมาแตะนะมันมึนนะ จะมาแตะดึงลากออเดอร์ขึ้นไปแล้วสุดท้ายผมก็ ไม่มีกำไร ขาดทุนแล้วก็ยังเสียทุน balance ตรงนั้นไปด้วย เออ เราลืมตั้งเป้าหมายกันว่าเราจะทำเท่าไหร่ เพราะเมื่อกี้นะ เมื่อกี้ผมทำให้เห็นแล้วว่าถ้าผมปิดไปเนี่ย เราได้กำไรแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ถูกไหม สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งโอเคมันได้แล้ว ตอนนั้นมันได้ แต่มันก็จะสั้นไป คลิปก็จะไม่มีอะไร เพราะว่ามันไม่ได้เห็นการที่เราจะมาเทรดซ้อนเทรดที่ผมตั้งใจจะมาอธิบายวันนี้เนาะ โอเคมาละ เห็นไหม ออเดอร์มันมาเช็ค low เดิม นี่นี่คือ low เดิมนะ เร็วสุดของค่ามัน ถ้ามันทะลุ low เดิมนี่มาได้เนี่ย มันต้องต่อยลงมานี่แน่นอนเนี่ย ต้องมาดูฮะ มาดู อันนี้คือสดนะ เสียเสียสดนะ ผิดทางก็คืออายแตกนะ ผมไม่ได้สนใจ โอเค ปึ๊บ เป็นยังไง เห็นไหม ผมมองยังไงรู้ไหม ผมมองว่ามันคือการย่อตัวเพื่อขึ้นต่อ มันย่อตัวเพื่อขึ้นต่อ ทุกคนอะ alert แล้ว พวกซื้อ sell เฮ้ย มันลงแล้ว มันลงแล้ว โอ้โห จับบวกแล้ว ตอนนี้คนที่เปิดออเดอร์ sell เนี่ยกำลังรู้สึกแบบนี้อยู่ ผมค่อนข้างมั่นใจ เพราะผมก็เคยเป็น มันลงมาแน่ๆ สี่ร้อย จุดกินแหลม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 แน่ๆ เดี๋ยวรอรอดูไปนะ ตอนนี้เวลาจะสี่ทุ่มแล้ว สี่ทุ่มกราฟหน้าตาเป็นอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ ผมจะตัดคลิปไปในช่วงที่มันมีอะไรให้ดูอ่ะ ผมจะตัดมาอีกทีหนึ่ง โอเคเนาะ เพราะว่านั่งดูทั้งวันก็ไม่ไหวนะ ให้ไปถึงจังหวะที่เล่นก่อน ตอนนี้กราฟเริ่มทำตัวเป็น sideway แล้วนะ ใน time frame หนึ่งนาทีเนี่ย อ่า เนี่ยพอเรามาดู time frame สามสิบ นาที เนี่ยเป็นไง แดงเถือก แดงเถือกมันต้องลงมานี่ มันต้องลงมาสุดจัดตรงนี้แน่ๆ ไปฮะ เปิดออเดอร์ sell กันลืมล่ำลืมล่ำลืมล่ำ เปิดไปสักล็อตหนึ่งเลย มาแล้ว นี่ดิมึนมึนมึนแล้วนะมึนแล้วมึนแล้วมึนแล้วกราฟเนี่ยเริ่มมีพฤติกรรมน่าสงสัยแล้วเนี่ย คือเรามาเปิดออเดอร์ sell stop ไว้เว้ย มันจะมาเกาะ มันจะมาเกาะ ไม่ให้เกาะหรอก หนีออกมา หนีออกมาก่อน ตอนนี้เราติดลบไปสองร้อยห้าสิบแล้วนะ อ่า เราหนีออกมา ถ้าเราหนีออกมาจนถึงระดับหนึ่งแล้วที่มันไม่สามารถที่จะติดลบมาได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันมีคน sell เนาะ มันก็จะได้กำไรจากการ sell ไปมาก เพราะฉะนั้นอัลกอริทึมพวกนี้มันไม่ยอมหรอกท่านผู้ชม มันไม่ยอมหรอกทุกคน มันจะต้องมาแบบเฉียดเฉียด แต่พอมันรู้ตัวว่ามันจะใกล้ขาดทุนแล้ว มันก็จะพลิกกลับขึ้นไป เนี่ย มโนอีกแล้ว มโนไปคนเดียว บอกแล้วนะ บอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะว่าอย่าทำตาม ใช้วิจารณญาณ ใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟัง อยากเรียนรู้อยากทำได้ดีให้ไปเรียนรู้จากหลายๆคน อันนี้จากผมล้วนๆ ไม่แนะนำให้ทำตาม อ่า มามีการกลับตัวนะ มีการกลับตัว ย่อลงมาไปดู time frame สามสิบ นาที อ่า ย่อ ย่อเข้าไป ย่อ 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 ไม่เป็นไรฮะ อยู่กับมันยาวๆ คือผมไม่มีเวลามานั่งเทรดขนาดเนี้ย ผมต้องไปทำอย่างอื่นด้วย เอางี้ดีกว่า ได้กำไรแล้วปิดเลย เดี๋ยววันหลังผมมาเทรดให้ดูใหม่ ผมจะมาบอกว่า เออ trick ทำยังไงบ้างนะ แล้วก็ เออ จริงๆผมนี่ผมพรุ่งนี้ผมว่างนะ โอเค พรุ่งนี้ผมว่าง เดี๋ยวผมจะเทรดแต่เช้าเลย แต่วันนี้เทรดเท่าที่เทรดได้ก่อน เห็นไหม มันเกรียนน่ะทุกคน มันจะเข้ามาแตะออเดอร์ผมที่ผมเปิด P ไว้ ซึ่งมันจะมาเกาะแล้วมันจะขึ้นไป ถ้ามันมาเกาะออเดอร์ผมปั๊บ ผมจะติดลบประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาท เกือบ สามร้อย บาทได้ แล้วพอมันขึ้นไป สามร้อย บาท ผมก็จะปลิวหายไปกับสายลม เนี่ยมันฉลาดทุกคน เพราะฉะนั้นอย่า อย่ายอมมัน ให้พยายามซิกแซกหลบมัน ล่อลวงมัน อ่า อ่า ยังไง ยังไง เจ้ายังไง เดี๋ยวตัดไปก่อน ช่วงนี้น่าจะนาน แล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่ หลังจากที่เรารอมาประมาณ อันนี้ผมดู time frame อะไร เดี๋ยวก่อนนะ time frame หนึ่งนาที นับถอยหลังไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ประมาณ สิบ นาที ประมาณไม่ถึง สิบ นาทีเนี่ย เห็นไหมครับว่า ถ้าตอนเนี้ยหลายๆคนเปิดออเดอร์ sell ไป เพราะว่ามองว่ามันหลุด low เดิมมาแล้ว เราควรจะ sell แต่คุณลืมไปว่าคุณดู time frame หนึ่งนาทีอยู่ ซึ่งมันเป็น time frame เล็ก ซึ่งไม่ส่งผลอะไรกับเทรนจริงเลย แต่สามารถเอาไว้เก็บ short ได้ คุณก็จะซื้อ sell กันลืมล่ำลืมล่ำลืมล่ำแถวเนี้ย sell ไปแล้ว sell ไปแล้ว สามพันล้าน สามหมื่นล้านอะไร ผมเปิดออเดอร์ buy สวนไป สิบ บาท อ่ะไปดู time frame สิบห้า นาทีเนี่ย เห็นไหม มันย่อตัวเพื่อที่มันจะกลับขึ้นมาทุกคน เดี๋ยวมันจะกลับไปเช็คที่ราคา เก้าห้าห้า ใช่ไหมที่เราคุยกันไว้ ถ้ามันทะลุ เก้าห้าห้า ไปเนี่ย คืนนี้ผมอยู่กับมันทั้งคืน ผมบอกเลย ผมจะอยู่กับมันทั้งคืนเลย อยู่จนซอดแจ้งเลย อย่างต่ำนะ สามพัน ผมบอกเลย หมายถึงได้เหรอ เปล่าเติมเข้าไปไม่ให้ล้างพอร์ต ทุย โอเค เล่นเยอะแล้ว ไป อ่ะ กลับมาเช็คอีกสักรอบให้ชื่นใจหน่อยสิ อ่ะ พอมันกลับมาอย่างนี้นะ อย่าลืมนะว่าเราจะต้อง control ตัว Pre order ตัวนี้ด้วย Pre order ตัวนี้ต้อง control ตลอดนะ อย่า อย่า คืออ่ะถ้าจะเล่นสไตล์ผมเนี่ย คุณต้องมีเวลาให้กับกราฟนะ เพราะว่ามันจะทำให้คุณขาดทุนน้อย หรือว่าอาจจะสามารถได้กำไรที่เยอะ เพราะว่ากำไรคุณจะถูกล็อกไว้ตลอดเวลาจะไม่สูญเสียกำไรไป แต่ถ้าจะเล่นแบบผมแล้วทิ้งไว้ระยะยาวเนี่ยไม่แนะนำ อย่างนั้นเนี่ยคุณจะต้องเล่นแบบทุนสูงๆ แต่เอากำไรน้อยอย่างเช่น เล่นทุนหมื่นหนึ่งไปเลย ซื้อล็อตต่ำๆ เพื่อหวังกำไรแค่ร้อยบาทสิบบาทเงี้ย อย่างนั้นอ่ะ คุณเล่นระยะยาวมันจะคุ้มกว่า มันจะปลอดภัยกว่า ถ้าเล่นแบบผมอย่าเล่นแบบนั้น อย่าใช้ทุนเยอะ และต้องมีเวลาให้ เดี๋ยวนะ มา คิดว่าตอนนี้มันจะกลับขึ้นไปหรือเปล่า ตัดไปก่อนแล้วกัน นานอะกว่าจะกลับมา เฮ้ย สวัสดีอีกรอบครับท่านผู้ชม หลังจากที่เรารอกันมาสักพักหนึ่งใหญ่แล้วตอนนี้ราคามันก็เหมือนจะมาเช็คในจุดที่ ที่เรารอกันนะ เอา มองไม่เห็นเลย เบลอไปหมดแล้วตอนนี้ ปั๊บ อ่ะ นี่ เท่าไหร่วะ เก้าเก้าห้า โอเค เก้าเก้าห้า นะ เมื่อกี้ดูผิดนะ ไปบอกว่า เก้าห้าห้า เก้าเก้าห้า มันจะมาเช็คให้หรือเปล่า มันมากี่รอบแล้ว มันมารอบที่หนึ่งอะ อ่ะ ไม่ ไม่นับรอบย่อยแล้วกัน เพราะว่ารอบย่อยมันก็เป็นการ ย่อตัวขึ้นลง เราจะนับรอบที่มันขึ้นมาแตะถึงเนาะ มันขึ้นมาแล้วหนึ่งรอบ แล้วมันก็ขึ้นมาอีก อันนี้น่าจะเป็นไฮเดิมนะ ไฮเดิมเนาะ ของวันนี้ เพราะฉะนั้นเราจะไม่นับแล้วกัน มันขึ้นมาแล้วหนึ่งรอบเนี่ย มาแตะละ ทีนี้มันกำลังจะขึ้นมาอีกหนึ่งรอบ เป็นรอบที่สอง ท่านมาแตะรอบนี้ แล้วมันลง ผมก็ต้องรออีกประมาณกี่นาที หนึ่ง สอง สาม แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ประมาณ สามสิบ นาทีทุกคน ถ้ามันลงรอบเนี้ย มันไม่ทะลุผมต้องรออีก สามสิบ นาที ซึ่ง มันก็จะประมาณ ห้าทุ่ม เฮ้ย อย่างนี้แหละครับ การเทรดกราฟเราต้องอยู่กับมัน อาจจะไม่ได้อยู่ตลอดเวลาจนหมกมุ่น แต่ว่าก็อย่า อย่าพยายาม ไปทำอะไรที่มันนานเกินไป เพราะว่าพอเรากลับมาอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ ทุกคนดูนะ มองเห็นตรงเมาส์ผมไหม ถ้าผมตั้ง ออเดอร์ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเทรด แล้วผมไม่มีการขยับออเดอร์ตาม เกิดอะไรขึ้นครับ มันจะมาลากออเดอร์ผมขึ้นไปเว้ย แทนที่ผมจะเป็นบวก ผมก็จะติดลบและเสีย balance ไป เห็นไหม เนี่ย เพราะฉะนั้นการเล่นแบบนี้เราต้องอยู่กับมัน อยู่ให้ได้นานที่สุดน่ะ ถ้าเราจะไม่เล่นแล้ว หรือจะไม่อยู่มีธุระสำคัญที่ต้องไปทำ ปิดออเดอร์ซะ ผมแนะนำนะครับ นี่คือสิ่งที่ถูกต้องที่สุด อย่าไปหวังว่ามันจะขึ้นต่อให้คุณ คุณไม่รู้ว่าจังหวะไหนมันบวก จังหวะไหนมันลบ บางทีโอเคแหละ มันอาจจะขึ้นตอนที่คุณไป แต่พอคุณกลับมาจะเทรดต่อเนี่ย มันลบไปแหละ ซึ่งคุณก็จะเสียโอกาสนั้นไป ดีไม่ดีไม่มีโอกาสพลิกกลับมาด้วย เพราะฉะนั้นปิดออเดอร์เถอะ ถ้าคุณจะไปทำอย่างอื่นนะ ตอนนี้ สี่ทุ่มยี่สิบห้านาที เราเริ่มเทรดกันตอนประมาณ สี่ทุ่มตรงเนาะ เดี๋ยวเราจะเทรดประมาณสักชั่วโมงหนึ่งแล้วกัน โอเค ตอนนี้มันไม่รู้มันจะขึ้นมาเช็คไหม เดี๋ยวผมมา